สวัสดีครับยินดีต้อนรับติดเตอร์ตัวเล็ก
เออสวัสดีครับ ต้อนรับช่อง Pertlab Channel นะ อยู่ใน game Path of Exile แล้วก็วันนี้จะเกี่ยวกับ build เริ่มต้น ฉบับเริ่มต้นที่ไม่ใช่สำหรับมือใหม่ หรือว่าเล่นครั้งแรกเปิดลีกมาเล่นแล้วแบบสตาร์ทด้วย build นี้ อันนี้เป็น build สำหรับคนที่เล่นตัวแรกไปแล้ว มี X แล้ว คือไม่ว่าจะเล่นตัวแรกหรือไม่เล่นตัวแรก ถ้าคุณมี X ระดับหนึ่งที่แบบไม่ได้ต้องเยอะนะ ไม่ต้องถึง ดี วาย สัก สิบยี่สิบ X อะพอละ คุณสามารถเล่น build นี้ได้ โอเคปะมันคือบิวเริ่มต้นที่ทำให้คุณวิ่งได้เร็ว ทีนี้ที่มาของการเกิดคลิปนี้ เพราะว่า เพราะว่าหลายๆคนช่วงเนี้ยผมเห็นเล่นตัวใหม่กัน แล้วใช้แท็กซี่ ไม่ว่าจะจ้าง หนึ่ง ดี วาย สอง ดี วาย สาม ดี วาย อะไรก็แล้วแต่เนาะเพื่อให้เขาแบบพาคุณข้าม act ไปเรื่อยๆจนจบ ปัญหาที่เกิดคือเลเวลคุณไม่มี เลเวลคุณไม่มีสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้น คือนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมด้วยเนาะ ตัวตัวที่สองที่ผมเล่นน่ะเพื่อนผมแท็กซี่ให้ นี่คือตัวที่สามที่ผมเล่นในลีกนี้ แล้วผมเก็บเองตั้งแต่ต้นจนจบ เราใช้เวลาเท่ากัน ไม่ได้ไม่ได้ใช้เวลาต่างกันเลยนะครับ เอากดผิด อ่ะ คือ พอเล่นถึงจบ Act สามรอบสองใช่ไหม สิ่งที่เกิดขึ้นคือเลเวลเราอยู่ช่วงประมาณ Act สอง สองปลายปลายสามต้นต้นๆ อันนี้คือเรื่องปกติที่เจอใน patch นี้ แล้ว build ที่ผมทำเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะช่วง Act สองเนี่ย Act สองแบบยากนะ ผมไม่สามารถเดิน quest ต่อได้เพราะว่าเลเวลผมเกิน map เกินห้าเลเวลไม่ใช่ดิ map มันเกิน เลเวล map มันเกินผมเกินไปห้าเลเวลแล้ว หมายความว่าผมจะไม่ได้เลเวลเลยในตอนที่ผมเล่น ทำให้ผมต้องกลับมาเก็บเวล ใน map ก่อนๆ อย่างเช่นไอ้ map เนี่ยห้าหกผมต้องไปตี map เวล ห้าห้าห้าสามแถวๆเนี้ย ก่อนเพื่อให้มีเลเวล ขึ้นมาในระดับที่อยู่ที่ห้าสิบเอ็ด เพราะมันห่างกันได้แค่ห้าเลเวล patch ปัจจุบันได้แค่ห้าเลเวล patch ที่แล้วได้ patch แรกเกิดสิบห้าเลเวลแล้วก็มาเป็นเจ็ดเลเวลแล้วก็มาเป็นห้าเลเวลคือเขาลดจนผมไม่สามารถที่จะ speedrun คือคนที่ไม่เล่น speedrun จะรู้เลยว่า สุดท้ายแล้วคุณ speedrun แล้วคุณต้องมีจุดเก็บเวล จุดเก็บเวลแต่ละจุดต่างๆ เพื่อให้คุณแบบ มาเล่นตามแบบได้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครต้องการจ้างแท็กซี่นะครับ คุณสามารถมาหาใน Discord ผมได้ ซึ่ง Discord ผมอยู่ใต้ description ตัวผมเองไม่ได้รับนะครับ เป็นน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ใน Dis นี่แหละเขารับกันหลายคนอยู่เนาะ ก็ลองสอบถามกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณโอซาคุณ คุณดีนะครับ แล้วก็มีคุณวี คือแต่คือทุกคนทำงานเป็นมืออาชีพมาก warp กันเร็วพับพับพับเลย แต่ผมตกลงกับเขาไว้แล้วนะว่า ถ้ารับงานจาก Discord ผมผมรบกวนให้เขาเก็บเลเวลให้ด้วยนะ คือถ้าแท็กซี่แล้วอ่ะคุณควรเก็บเลเวลให้ด้วย ไม่งั้นไม่ต่างกันเลยครับ เพราะว่าผมจบ Act สามปุ๊บผมต้องกลับมาตี Act Act สามรอบแรกอ่ะ แล้วพอตีไปเรื่อยๆใช่ไหมมาตี Act หนึ่งรอบสองต้องตีเนี่ยเวลตั้งแต่เวลแรกๆอ่ะเวลแบบสี่สิบหกใช่ไหม สี่สิบห้าตีแบบนี้เสร็จปุ๊บอ่าเวลขึ้นมาเป็น จากสามเก้าเป็นสี่สิบใช่ไหมมาแบบสี่สิบ เวลสี่สิบตี map สี่ห้า พอตี map สี่ห้าเสร็จปุ๊บเวลเวลเราเท่าไหร่สี่หก เวลสี่หกทำไง ก็ข้ามไปตี map สี่หก คือ เอ่อจากสี่สิบไปสี่สิบเอ็ดอ่ะพอเวลสี่สิบเอ็ดปุ๊บเราตี map สี่สิบหกได้ ก็ไหลมาเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วเราก็วิ่งทั้ง map วิ่งใหม่หมดอยู่ดี เออ อันนี้คือสิ่งที่ที่เจอจากการที่ผมใช้แท็กซี่ เพราะฉะนั้นผมเลยบอกว่าถ้าเกิดคุณจะแท็กซี่รบกวนนะครับ เก็บเลเวลให้คนที่เขาจ้างด้วย เขาจะได้คุ้มค่ากับการที่ข้าม act เราไปเล่น end game ได้จริงๆ ไม่ใช่ว่า เอ้ย กูแท็กซี่มากี่ ดี วาย ไม่รู้แหละ แต่ต้องมานั่งเก็บเวลเอง ซึ่งใช้เวลา เหมือนเล่นใหม่ทั้งหมดอยู่ดี นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ นะ ซึ่งบิวไม่ได้มีอะไรยาก บิวไม่ได้มีอะไรยาก แล้วผมคิดว่าเล่นได้ทุกอาชีพ หลักๆ แล้วคุณเริ่มแรกมาคุณหยิบธนูครับ Lightning Arrow เออ เริ่มแรกมาคุณใช้ Lightning Arrow หรือว่าคุณจะใช้เป็น Wyvern Slash กับ Twister ก็ได้นะครับ Wyvern Slash คุณก็ลิงก์กับเนี่ย Martial Tempo นะครับ แล้วก็ Leech แล้วก็เป็นเอ่อ Twister เป็น Salvo กับเป็น Scatter Shot แค่เนี้ย act แรก ๆ คือเล่นแค่เนี้ยสบายมากนะครับ จนกระทั่งคุณอัพอัปเกรดได้คือคุณถือ Lightning Spear ได้เมื่อไหร่คุณก็มาถือ หลัก ๆ แล้วคุณต้องมีโวลใน Lightning Spear คุณต้องมีโวล Martial Tempo ไม่มีก็ได้ คุณจะเจาะสามแบบผมเจาะสี่แล้วแต่กำลังทรัพย์ของคุณ อันนี้แล้วแต่ยิ่งเยอะยิ่งสบายยิ่งง่ายนะครับ แต่ว่าเอาจริง ๆ แล้วมีแค่โวลกับโฟก็คือสบายแล้ว Martial Tempo ทำให้วิ่งเร็วขึ้น อยากวิ่งเร็วขึ้นคุณก็ใส่โฟกไป เอ้ยคุณก็ใส่ Martial Tempo ไปนะครับ Barrage Barrage ตัวเนี้ยเอาไว้ยิงบอสโดยเฉพาะเลยนะครับ เอาไว้ยิงพวกมอนที่เป็นมอน rare มอนหัวเหลืองต่างๆเนาะ Wind Dance เอาตัวรอดก็คือตรงนี้เราจะจบไอเฟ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 ทอนปะจำชื่อผิดเฟทอนจะได้สามสิบสปิริตเนาะใน act หนึ่งเราก็ใส่ Wind Dancer เพื่อเป็น skill ตัวรอด เราลิงก์กับตัวเมมกับไบรพอ skill เด้งปุ๊บ หมายความว่ามอนรอบๆจะติดตาบอดและติดเดินช้า เราก็จะมีโอกาสรอดได้สูงขึ้นนะครับ ไม่ยากแล้วก็ที่สำคัญคือ Spear Throw Spear Throw ใส่ Hif กับตัว Mobility ไว้เผื่อได้ใช้ เวลาเราตีบอสบางที Lightning Spear อาจจะไม่ตอบโจทย์ ตีธรรมดาไปเลยครับ Spear Throw ของดีครับเอ่อเราจะใช้ skill พายุตรงเนี้ยถึงประมาณสักเวลหกเนาะถึงสักเวลหกแล้วหลังจากนั้นเน่ะเราจะขยับมาใช้ Lightning Spear นะครับ ส่วน item พอถึงเวลที่ใส่ได้แหวนเนี่ยหยิบมาใส่ได้เลยนะเวลแปดอันนี้คือ item set เริ่มต้นทุกอันใส่ได้ตั้งแต่ตอนเลเวลหนึ่งทั้งหมดนี้คือใส่ได้ตอนตอนเลเวลหนึ่งเลยนะครับ ก็ไปหาจากในคลังของคุณเองคลังกิลหรืออะไรก็ไปหยิบมาใช้นะครับ ใช้แบบนี้จบจบเลยนะ แล้วก็อัปเกรดมาก็จะเป็นใส่แหวนที่เวลแปดเนาะรองเท้าวันนี้ผมเหมือนจำได้ใส่ได้ตอนเวลยี่อ๋อยี่สิบสี่อ๋อยี่สิบสี่หรอเอจำผิดเหรอ เออ นี่เวลสิบเอ็ดเนี่ย เวลสิบเอ็ดใส่ได้ทำไมในนี้มันขึ้นโชว์ยี่สิบสี่เออเว้ย อันเนี้ย อันเนี้ยเวลศูนย์เห็นปะใส่ได้เลย แล้วก็มาเวลสิบเอ็ดแต่ในเว็บอะในเว็บบิวอะมันดันโชว์ยี่สิบสี่ก็เข้าใจตรงกันนะว่าใส่ได้เมื่อไหร่ก็ใส่เลย คือผมไล่ของมาแบบเนี้ย แล้วเซตเนี่ยคือ unique สุดท้ายที่ผมใช้ จนจบ act หกรอบสองโอเคไหม นี่คือใช้จนจบ act หกรอบสองจะมีส่วนสร้อยและแหวนและถุงมือนะครับ ที่ถ้ามีกำลังทรัพย์ในการใช้ item rare หรือหาได้ครับได้อะไรก็ตามคุณเปลี่ยนได้เลย เอาเราเน้น flat damage ที่แหวนนะครับ เน้น flat damage ที่แหวนสร้อยถ้ามันดีกว่าเปลี่ยนได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเลือดเยอะกว่า attack บวก skill level ถ้ามันดีกว่าเปลี่ยนได้เลย โอเคนะ ส่วนถุงมือถุงมือตัวนี้ดีอยู่แล้วใช้จนจบได้ แต่ว่าถ้ามี flat damage ที่สูงในถุงมือคุณก็หามาใช้ได้ไม่ไม่ผิดอะไร โอเคนะ คือมันมันเป็น build ที่ค่อนข้าง flexible เพราะว่าวิ่ง act มันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิด มันยากในเมื่อในวันที่คุณเล่นรอบแรกของทุกลีกเลยนะ ผมจะบอกให้ว่าของทุกลีกเล่นรอบแรกมันจะนานแล้วมันจะยาก เพราะของคุณไม่มี ไม่ใช่แค่ของไม่มี gem support คุณไม่มี gem support โคตรสำคัญ แล้วกว่าคุณจะได้ gem support level สามมันต้อง end game แต่พอได้ทีแม่งได้จนเหลือล้น จนแบบล้นคลัง เออ แต่ทีเนี้ยถ้าคุณเล่นตัวที่สองอ่ะเนี่ยแหละตอบโจทย์มันง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ของพวกนี้ของพวกนี้ส่วนมากราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เนาะอาจจะมี สิบ เอ็กซ์ หมวกนี้ตอนผมซื้อน่าจะ ห้า เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ จะไม่ได้ละ เออ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นนะ ไอตัวไอที่ผมใส่หมวกเนี่ยคือเอามาวิ่งเร็วเฉยๆคุณจะใส่หมวกอื่นก็ได้ คุณจะใส่หมวกเดิมเอา strength ยี่แปดก็ได้เอาเลือด strength ยี่แปดคือเลือดที่ประมาณห้าสิบกว่า ห้าสิบหก ห้าสิบหกเลือด คือมันบอกว่าได้ rate หนึ่งต่อการตีประชิด แต่เราปาหอกเอามาทำไมครับพี่เอามาเอาเลือดแค่นั้นแหละเลือดห้าสิบหกตอนตอนตอนเลเวลศูนย์เนี่ยตอนเลเวลหนึ่งคืออะไรที่แบบเยอะมาก เพราะตอนที่คุณเริ่มมาคุณมีเลือดแค่แบบเท่าไหร่ร้อยหนึ่งหกสิบอะไรประมาณนี้คือน้อยมาก เพราะฉะนั้นคุณมีเลือดอีกห้าสิบมันคืออะไรที่โคตรเยอะนะครับ ส่วน rune ทุกเม็ดที่ผมใช้นะครับ จะเป็น rune เลือดเนี่ยบวกเลือดยี่สิบน่าจะทุกช่องเลยนะ เออ น่าจะทุกช่อง อ๋อ อีกชิ้นหนึ่งที่น่าจะแพงคือชิ้นนี้ Folk Folk Spear ตัวเนี้ย คือถ้าเกิดคุณไม่ได้เล่นสาย spear มาแต่แรก หรือว่าคุณจะไปสายอื่น แล้วคุณจะมาแวะเล่นแค่วิ่ง act ให้จบอะ Folk Spear ตัวเนี้ย คุณเอา cri ต่ำก็ได้ คืออย่างที่ผมใช้ตอนวิ่งในไลฟ์ที่เป็นเกี่ยวกับวิ่ง act วิ่งเร็วๆได้เนี่ย คือ build นี้มันวิ่งเร็ววิ่งเร็วมาก ไอไอไลฟ์นั้นอะผมใช้รู้สึกรู้สึกผมใช้ spear ที่ cri rate ไม่ได้สูงมากอะราคามันก็ไม่ได้แพง มันก็หลัก X อยู่ดี พอพอ cri rate ไม่สูงราคามันก็ถูก เออเดี๋ยวจะมีคนบอกว่า เฮ้ย พี่ถือ spear นี้แพงแน่นอนไม่อะ <laughs> มันแพงถ้าเกิดคุณใช้ cri สูง แต่ถ้า cri ต่ำมัน spear นี้ไม่ได้แพงนะครับ build นี้ตัวไม่ได้หนานะครับ บางนะ แต่วิ่งเร็วมาก ผมเนี่ย ผมย้ำเลยนะว่ามันวิ่งเร็วมากนะครับอ่ามันจะมีจุดเปลี่ยนตอนไหนอีกนะ พายุใช่ไหมเปลี่ยนเป็น Lightning Spear Lightning Spear มี Barrage ใส่ Disengage เอาตัวรอดนะครับ จริงๆ Disengage เนี่ย คุณเสริมตัวนี้ไปได้ตัวหนึ่งนะ เสริมได้ตลอดเวลา ตัวนี้กับ ตัวนี้สองอันนี้สองเม็ดนี้ คือ Unbreakable กับ Shocking Leap แต่มีไม่มีไม่สำคัญ เพราะสุดท้ายแล้วผมผ่านโดยที่ผมไม่ได้ใส่เลยเลย เออ ตามนั้นนะครับ ต่อมาอันนี้จะมาเพิ่มที่ Sniper Mark คือพอเลเวลคุณถึงช่วงเนี้ยมันจะใส่ Sniper Mark กับ Primal Strike ได้ Sniper Mark แปะแล้วแปะแล้วยิง Lightning Spear ทุกครั้ง แปะยิง แปะยิงอย่างนี้ครับ วิธีเล่นคือแปะยิง แปะยิง แปะยิง เมื่อบอสติดช็อคด้วย Lightning Spear คุณก็เข้าไปเอาเข้าไปใช้ Primal Strike อันนี้คือ step การเคลียร์บอสในช่วงเลเวลยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้า นี้นะครับ ส่วนพอเวลสามสิบ ขึ้นไปเนี่ยสามสิบ ขึ้นไปอ่ะ Lightning Strike เอ่อทำไมวะ ทำไมมันถึงเด้งตรงเนี้ย อ๋อ คือ skill ตีธรรมดาเนี่ย Spear Throw มันตอนแรกมีแค่สองช่องใช่ไหม แล้ว เอ่อ Sniper Mark แปะไปอ่ะ เราต้องการให้มันติด อะไรวะ ต้องการ Frenzy อ๋อ โอเค ผมมึน อันนี้เราใช้ Primal Strike อยู่ ทีเนี้ยพอ step ต่อไปอ่ะ คือเวลเนี้ยเราใส่ Storm Lance ทีนี้เวลายิงบอสอ่ะ เราใส่ Storm Lance มาเราต้องการ Frenzy Charge แต่ช่วงต้นเกม node ที่เราอัพใน Passive Tree ยังมี cri ไม่เยอะไม่มากนะครับทำให้ gen Frenzy Charge ได้ไม่มากพอ หมายความว่าเราตีแล้วติด cri ไม่บ่อยอะทำให้ Frenzy ตัว Frenzy Charge มันได้ช้าจาก Sniper Mark ผมแก้ด้วยการใช้ Spear Throw ลิงก์กับตัวนี้ครับ Pinpoint Critical และต้องลิงก์กับ Inhibitor ตัวนี้ เพื่อที่ว่า Spear Throw จะไม่กิน Frenzy Charge เข้าไป แล้ว Spear Throw จะมีค่า crit rate ที่สูงมากแต่ crit damage ต่ำมาก ซึ่งเราไม่สนใจต้องการ crit rate ที่สูงอย่างเดียว พอตีติด cri กับมอนที่ติด Sniper Mark เราจะได้ Frenzy Charge แล้วเราก็ปัก Storm Lance ครับ หลังจากเราปัก Storm Lance นัดแรกที่ระเบิดได้แล้ว เราไล่ Sniper Mark รัวๆ วิธีเล่นมีแค่นี้ บอสตายเลย ไล่ Sniper Mark ไปรัวๆ นะครับ แล้ว Storm Lance ก็จะทำงานทำ damage แล้วตีติด cri เอา Frenzy Charge คืนจาก Sniper Mark แล้วเราก็ยิง Storm Lance แล้วก็แปะ Sniper Mark แล้วก็ได้ Frenzy คืน ปัก Storm Lance วาง Sniper Mark ได้ Frenzy คืน เล่นอยู่แค่นี้ อันนี้คือบอส ส่วนวิ่ง map ก็ Barrage Lightning Spear Barrage Lightning Spear Barrage Lightning Spear คุณจะแปะ Sniper Mark หรือแปะก็ได้ แล้วแต่คุณ แต่เล่นแค่เนี้ย Barrage Lightning Spear จบ วิ่ง act มีแค่นี้ ทีนี้ เวลต่อมาผมก็เลยมีการสับนะครับ ช่วง สี่สิบ ขึ้นไปถึง end game ผมใช้ gem ชุดนี้จนจบเกม ผมสับอ่า Martial Tempo ขึ้นมาใส่ที่ Spear Throw เพราะว่า Spear Throw เราจะมี สาม ช่องละ คือผมต้องการ gen Frenzy มาให้ได้เร็ว ผมก็เลยขยับ Martial Tempo ขึ้นมาที่ Spear Throw อันนี้เสริมนิดนึงนะ Barrage คุณสามารถใช้กับ Spear Throw ได้ คุณสามารถแปะ Sniper Mark กด Barrage แล้วก็ขว้าง Spear Throw ไป ให้มันมีโอกาสที่จะได้ Frenzy Charge ทันทีที่คุณทำ damage เออ อันนี้คือ trick เนาะ แล้วที่ผมสลับมา Martial Tempo ขึ้นไปอ่ะ เพราะว่าผมจะเล่น Lightning Spear แค่ สาม ช่อง ช่องอีกช่องหนึ่งที่ผมเพิ่มขึ้นมานอกจาก Folk และ Volt แล้ว ผมใส่ Electrocute แล้วมาใส่ Combat Frenzy อันนี้คือวิธีเล่น เวลาวิ่งวิ่ง map เราจะ gen วิ่ง map เราจะ gen Frenzy Charge เพื่อใช้ Lightning Spear จากการใช้ Electrocute ที่ลิงก์กับที่ combo กับ Combat Frenzy แต่เวลาเราเจอบอส เราใช้ combo เดิม คือ Spear Throw ห้ามแล้วก็ลิงก์กับ Inhibitor คือ Spear Throw จะไม่กินชาร์จ ลิงก์กับ Pinpoint Critical เพื่อเพิ่ม Critical Rate Martial Tempo เพื่อตีเร็ว ใช้กับ Barrage ยิงหลายนัด ใส่ตัวที่ตีใส่ตัวที่มี Sniper Mark เพื่อ Gen Frenzy Charge แล้วเพื่อจะได้ปล่อย Storm Lance Storm Lance รอให้มันระเบิด แล้วคุณค่อยปักอันต่อไป มันจะมีจังหวะของมัน พอคุณได้สักพักนึงมันจะเริ่มชิน มันจะไม่ยาก จะไม่ยากแล้ว damage คุณจะสูงมากในการวิ่ง act มันจะสบายมากๆนะครับอ่ะแล้วผมก็เล่นบิวตรงเนี้ย step gem เนี้ยจนจนจบเกมเลยนะครับ คุณสามารถเข้ามาดูใน Maxroll นี้ได้อยู่ใต้ลิงก์นะครับ ผมก็แยกเป็นเลเวลไว้ให้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณก็มากดเลื่อนดูนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็เช่นเดียวกันนะ เป็นเวลหนึ่งถึงเจ็ดแปดถึงสิบหกแล้วก็ยี่สิบบวก จบที่ยี่สิบบวก หลังจากนี้ถ้าคุณมี item rare ชิ้นไหนที่ดีกว่าที่คุณมีใส่ได้เลย ยกเว้นหอกห้ามเปลี่ยน หอกนี้สำคัญและต้องมีและต้องใช้ ถ้าไม่มีหอกนี้ damage คุณจะหายไปเยอะมากนะครับ พยายามหาค่า crit rate สูงๆ พยายามทำให้ค่า crit rate ตัวเองสูงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ Passive Skill ผมก็มีแยกไว้ step หนึ่ง step สอง step สาม step สี่ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่คุณจะ adapt step สามเนี่ยมันมันเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้วะ คือ เออ ผมลบ step สองออก ผมว่าผมทำผิด <laughs> เฮ้ย มันต้องหนึ่งแล้วก็สามแล้วก็ไปสี่เลย ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องวนสองแบบนี้ เอ่อ edit หน่อยจิเอาสองออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นสองกับสามแบบนี้ อ่า step หนึ่งนะครับ เราจะวิ่งขึ้นมาจากทางนี้เนาะ เอา attack speed ไล่ขึ้นมาเลยนะ เอา move speed ทีเนี้ย ผมมีคำแนะนำ ถ้าคุณไม่มีจูดีๆ คุณอาจจะอัพฝั่งนี้ก่อน เอา lightning resistance ตรงนี้เนาะ หรือว่าเอา damage ถ้าตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วคุณค่อยรีออกเมื่อคุณแต้มพอที่จะวิ่งมาถึง node นี้อย่างน้อยได้ move speed สองเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือคุณจะอัพ damage แน่นๆเลย แล้วคุณรีทีเดียววิ่งมาถึง node นี้เลยครับ Dance with Death สำคัญมาก มันทำให้เราตีเร็วมาก เพราะเราวิ่งเร็วแล้วต้องตีเร็วด้วย ถ้าเราตีช้าเราจะวิ่งช้า คือมันเป็น basic ของเกมนี้เลย คือถ้าคุณวิ่งเร็วอย่างเดียวแล้วคุณตีช้ามันก็ไม่เร็ว คุณต้องวิ่งเร็วด้วย ตีเร็วด้วย อันนี้ node นี้ได้ทั้ง move speed สาม แล้วก็ได้ skill speed skill speed ค่อนข้างมีความสำคัญเท่าๆกับ attack speed คือ skill speed อ่ะมีผลทั้ง cast speed มีผลทั้ง attack speed อันนี้คือ skill speed นะครับ เพราะฉะนั้น node นี้ค่อนข้างคุ้มที่จะอัพนะ อ่า ทีนี้ step สอง เห็นไหม สุดท้ายเราก็กลับไปอัพ node ตรงนี้ node บน node ล่างตรงนี้ เราเริ่มเราเริ่มเอา critical chance เข้ามา ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราเริ่มมี Fog Spear ใช้ละ เราจะเริ่มเอา crit chance เข้ามาใน build แล้วเราก็จะเริ่มไล่ขึ้นมาทางนี้ ซึ่งช่วงเนี้ยคุณอัพตรงนี้ได้อะคุณจะเริ่มจบ act สามรอบแรก act สามรอบแรกจะจบประมาณเนี้ยแถวๆเนี้ย act สามรอบแรก หรือว่าก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำนะครับ จบ act มันก็อยู่หน้าตาประมาณนี้แหละ ไม่ไม่ขาดไม่เกินไปกว่านี้ คือไม่ไม่ไม่ควรถึงตรงเนี้ย มันอาจจะลากมาได้ถึงแถวๆเนี้ย ซึ่งคุณอาจจะไม่ต้องลากมาก็ได้นะ คุณอาจจะแวะไปอัพเอ่อเอาตีเร็วตรงนี้ เอาตีเร็วตรงนี้แทน เอา damage ตรงนี้ได้หมด ได้หมดเลย เพราะว่ากว่าจะอัพไปมีแต่ stat ทั้งนั้นเลย มันไม่มีอย่างอื่น ซึ่ง stat ก็ดี ดีตรงที่ว่าเวลาคุณอัพ skill gem อ่ะ มันจะง่าย ถ้าเกิดคุณอัพ stat เลยอ่ะ ของในตัวมันจะไม่ค่อยมี stat ให้คุณใช้ มันทำให้คุณขาด stat ในการอัพ skill นะครับ skill ก็ควรจะอัพไปตามเลเวลเรื่อยๆ ถ้าเริ่มไม่ไหวก็อัพ skill ไปนะครับ ไม่ได้ซีเรียสมาก ที่สำคัญคือไอ้ node พวกเนี้ยเป็น node วิ่งเร็วนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าเล่นไม่ไหว คุณสามารถถอดออกไปถึงตรงนี้ได้เลย โอเคไหมถอดถึงตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกคุณวิ่งไม่ไหว คุณจะได้คืนมาหกแต้ม คุณก็อาจจะเอาไปอัพเนี่ย attack ตรงนี้ก็ได้นะครับ attack ตรงนี้ก็มีนะครับ เจาะสายฟ้าได้ครับทำ damage ธาตุตรงนี้ได้นะครับเอ่อตรงนี้มี damage อีกหนึ่ง node หรือว่าชอบตีใกล้อัพ node นี้ ชอบยิงไกลๆอัพ node นี้ได้ครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมแล้วผมชอบวิ่งเร็ว เพราะผมอยากจบ act เร็ว แล้วก็ไปทำอย่างอื่น ไปเก็บเลเวลทำคะแนน end game ต่อไปค่อยว่ากันนะครับ ก็อันนี้เป็นบิวจากตัว ranger ซึ่งถ้าเกิดคุณเริ่มจากนักเวทคุณก็แค่วิ่งมาฝั่งนี้ มันผมว่าได้หมดแหละ เอาจริงๆนะ build นี้กินกับอะไรก็อร่อย <laughs> คือ spear Lightning Spear มันมัน too โอ พี อ่ะมัน too โอ พี ผมว่า patch หน้ายังไม่น่ารอด น่าจะโดน nerf ทางใดทางหนึ่ง หรือว่าอาจจะโดน nerf ที่ตัว Fog Spear เพราะว่า Fog Spear ไอ spear Tangle Tongue Fog Spear ตรงเนี้ยถ้าโดน nerf ไปผมว่าก็ spear ก็อยู่ยากเหมือนกันนะครับ อ่ะโอเค ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดติดตามป่าไว้ด้วยนะครับ